โอ้ผมได้ระเบิดฟรีแล้วเว้ยหลังจากที่ถูกเขาฆ่ามาตั้ง2เกมติดครับ เรียบร้อยไปดิ มองเท่งไปเพื่อน อย่าแม้แต่จะคิดเชียวครับเพราะว่าผมดักมุมนี้อยู่ อีก1คิวมา กระโดดมาหน่อยสิ ตายเพิ่มไป <laughs> เอ้ยเดินมาอย่างนี้ก็เข้าทางผมดีเพื่อน และยุคนี้ผมบอกเลยว่าสไนเกิดมากครับท่านผู้ชมโอ้โหผมหลบแสงไม่พ้นอีกแล้วว่ะ โอ้โหท่านผู้ชม แม่งทำได้ยังไงวะน่ะผมบางครั้งก็สับสนกับตัวเองครับว่าทำได้อย่างไร ตายไปดิ มีอีกไหมเอ่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มองเทงไปเพื่อน ซ้ายโอ้โหอีก1คิวครับ เฮ้ย แปลกๆแล้วนะยิงอย่างนี้เนี่ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าว โอ้ผมยิงสุดจัดในรุ่นเลยว่ะท่านผู้ชม ชอบครับชอบ เรียบร้อยครับเขาโดนระเบิดผมตาย ปั๊บผมจ้ำมาปั๊บปั๊บ เรียบร้อยครับ มีอีกไหมล่ะฮะ มาดิสหาย โอ้ยโอ้โหเดินผิดครับ ดันห้าวไปหน่อยครับผมคิดว่าผมจะยิงโดนที่ไหนได้ยิงไม่โดน อุ้ยโอ้โหไม่โดนจริงดิ แย่แล้วนะอย่างนี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย ไอที่ก่อนหน้านี้มามันคืออะไรวะท่านผู้ชม <laughs> อย่างนี้ยิงไม่โดนเฉยเลยผมละงงกับตัวเองครับ เดี๋ยวผมดูให้อยู่เพื่อน โอเคตายไปครับ กระโดดมาโอ้โหไม่โดนเฉย โอเคเรียบร้อยครับ กระโดดมามุมนี้เร็วเพื่อน1คิวครับ สวยสหาย ต่อมาครับ ตายเพิ่มครับ ตายไปครับ กระโดดจ้ำมา ไม่โดนเฉยเลย ผมต้องระวังโมงครับ ปั๊บ โอเค โอ้ ผมยิงลมอย่างนั้นได้ยังไงวะท่านผู้ชม โอ้โห อ้าวเดี๋ยวไอ้บ้าให้ผมติดแสงใครวะเนี่ย โอเค1คิวครับ มีเพิ่มอีกไหมเอ่ย ไม่มีใครกระโดดมาต่อเลยท่านผู้ชม เฮ้ย sniper นี่หว่าปั๊บเรียบร้อยครับ มีอีกหนึ่งครับ เฮ้ย อ้าวเรียบร้อยเลยเพื่อนเราตาย กลับก่อนท่านผู้ชม เฮ้ยอย่าเพิ่งวิ่งนะ โอ้ยเรียบร้อยครับ อ๋อผมได้คิวหลังเฉยเลยว่ะ โอ้โหติดแสง อ้าวเวรกรรมคนละมุม โอ้โห มุมนี้มันต้องยกให้ผมเลยครับเรื่องระเบิดฟรีเนี่ย ครับแสงไปแล้วครับ2ลูก พีคมาดิเพื่อน ผมรออยู่ครับ โอเคเจ็บไป1คนครับไม่ตายว่ะ งงเลยไม่ตายได้ยังไงวะเนี่ย ไปเพื่อนเดินเลยไหมครับ เรียบร้อยครับระเบิดฟรี โอเคเรียบร้อยครับ มาดิ
คุณได้รับชัยชนะ ภารกิจล้มเหลว
ยิงลมเฉย ขอโทษเพื่อนผมยิงลมครับให้ตายเถอะ รู้สึกอายเลยช็อตนี้ เรียบร้อยครับผมได้ระเบิดฟรีอีกแล้ว โอ้โห ของจริง เยี่ยมไปเลยว่ะไอ้โบ๊ทแม่งทำได้ยังไงวะเนี่ย โอ้ยไม่รอดครับ
ภารกิจล้มเหลว
เอาละครับท่านผู้ชมเรามาเข้าเรื่องชุดกันเลยก็แล้วกันนะครับผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าเรื่องของการ nerf ชุดเนี่ยผมเพิ่งทราบเมื่อวานนี้เองนะครับทั้งที่ตัวเองก็อัดคลิป SF มาตั้งนานนะครับแต่เพิ่งทราบข่าวสารเมื่อวานนี้เองนะผมไปอ่านรายละเอียดมาแล้วนะครับในเรื่องของ การปรับสมดุลชุดเนี่ยซึ่งทีแรกอะผมคิดว่าเขาน่าจะยังไม่ได้ปรับในเร็วๆนี้นะครับเพราะว่าในตัว แจ้งรายละเอียดอะเขาไม่ได้ระบุวันที่เอาไว้นั่นเองนะผมก็เลยคิดว่าเขาอาจที่จะรอกระแสตอบรับอยู่นะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนแล้วค่อยปรับอีกทีนึงแต่ทำไปทำมาครับอยู่ๆเขาก็ปรับในแพทนี้เลยนั่นเองนะซึ่งแน่นอนครับผมต้องอึ้งเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับซึ่งผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่าการปรับชุดในครั้งนี้เนี่ยสำหรับตัวผมเองแล้วนะครับไม่ได้รู้สึกอะไรมากนะเพราะว่าหลายๆคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าตัวผมเองเนี่ยชอบให้ sniper ยิงนัดเดียวตายนั่นเองนะครับในระยะที่สมควรที่จะตายนั่นเองนะเอาละครับเรามาเข้าเรื่องชุดนี้เลยดีกว่านะสิ่งที่ผมนะครับ ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับมีอยู่2ชิ้นด้วยกันครับชิ้นแรกเนี่ยนั่นก็คือถุงมือแพลตตินัมครับท่านผู้ชมอันนี้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมดูดิแค่ชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะเว้ยผมไปซื้อมาในราคาที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับตกชิ้นหนึ่งเนี่ยอยู่ประมาณ500 up นั่นเองนะและพอเขาปรับมาอีกทีนึงดูสิ่งที่ผมได้สิครับท่านผู้ชม speed เพิ่มขึ้น 0.2 เหรียญบวก 3% What เขาอะควรที่จะเพิ่มระยะ 1 เมตรเข้ามาให้กับถุงมืออันนี้ด้วยนะครับถามว่าทำไมผมถึงมองแบบนี้ใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับเราก็พูดกันตามตรงเลยนะถ้าเราไปที่ร้านค้า แล้วเรามาเลือกถุงมือของตัวละครอะ ท่านผู้ชมดูค่าสถานะมันดิคือมันต่างกับของที่ผมซื้อด้วยแพลตินัมยังไงอะทั้งที่ถุงมืออันนี้อะ มันสามารถซื้อด้วย HP ครับและที่สำคัญเราสามารถซื้อแบบ DE ก็ได้นะ แล้วท่านผู้ชมดูซื้อแบบ DE ดิแทบไม่ต่างจากของแพลตินัมที่ผมซื้อมานี่แหละมันก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่พอใจในการปรับชิ้นนี้อย่างมากนะครับ อันนี้มันอาจจะดูหยาบนิดนึงนะครับแต่ผมขอพูดตรงๆมันไร้ค่าไปเลยอ่ะท่านผู้ชมผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปซื้อ500เลยก็ได้นี่ทั้งที่ผมสามารถเติม DE เข้ามาเลยทีเดียวแล้วได้ DE มาเป็นแสนอะตามกิจกรรมแล้วค่อยมาซื้ออันนี้อีกทีนึงผมว่ายังคุ้มกว่าอีกนะครับและมีอีกหนึ่งอย่างครับนั่นก็คือซองปืนพกนั่นเองนะซึ่งซองปืนพกอันนี้อ่ะผมไปแลก point ใหม่ทีหนึ่งนะเว้ยท่านผู้ชม1 point นะครับจะเท่ากับ25 บาทแต่ผมจำไม่ได้แล้วว่าอันนี้เนี่ยมันอยู่กี่ point นะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเนี่ยขึ้นรูปให้ท่านผู้ชมกันแล้วกันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมครับท่านผู้ชมมันจะดีกว่าไหมถ้าผมเนี่ยไปเติมเงินซื้อของใน m y r e n a เพียง90 บาทเพื่อที่จะเอาซองปืนพกอันเนี้ยผมว่าอันนี้แม่งดูมีค่ามากกว่าซองปืนพกที่ผมไปแลกมาอีกอะของถาวรที่ไปแลกมาซะแพงแสนแพงเรากลับได้แค่นี้นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมเนี่ยไม่พอใจนะแค่2ชิ้นนี้เท่านั้นนะครับส่วนในเรื่องของแต่งชุดอึดเนี่ยมันจะปรับลงมาจากเดิมแล้วนะครับอย่างเช่นหน้ากากอันนี้ใช่ไหมครับมันก็จะกันแค่หัวให้เราอย่างเดียวมันจะไม่กันลำตัวและขาให้เราอีกต่อไปแล้วนะครับชิ้นหนึ่งเนี่ยจะกันแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับกางเกงก็เหมือนกันครับมันจะกันแค่ช่วงล่างเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นของแพลตินัมนะครับหรือว่า ของทองก็ตามแต่เนี่ยทุกอย่างจะเหมือนกันหมดเลยนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในการปรับในครั้งนี้เนี่ยถามว่าเซตที่ผมใส่อยู่ในตอนนี้นะครับยังอึดอยู่ไหมคำตอบเลยคือก็ยังอึดอยู่นะครับแต่เมื่อเทียบกับเมื่อก่อนแล้วอะมัน drop ไปเยอะพอสมควรเลยนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยในบางจังหวะหรือในบางครั้งใช่ไหมครับผมจะโดนยิง5นัดตายตอนนี้เนี่ยก็จะกลายเป็นโดนยิง2นัดตายครับคือ2นัดตายแบบ2นัดตายถ้วนเลยอะท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเป็นในระยะไกลหน่อยเนี่ยแล้วเขายิงไม่โดนจุดสำคัญผมใช่ไหมครับบางครั้งเนี่ยก็อาจจะ3นัดนั่นเองนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับทีมงานเนี่ยเขาได้ระบุในเพจ SF เอาไว้แล้วนะครับว่าเขาเนี่ยอาจจะทำการปรับชุดอึดอีกนะครับก็ขึ้นอยู่กับกระแสตอบรับหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับแต่เขาบอกไว้แล้วว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีการปรับจูนไปเรื่อยๆนะเพื่อให้มันเกิดความสมดุลมากที่สุดนั่นเองนะครับและผมต้องย้ำอีกรอบนึงนะครับว่านี่คือความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกผมข้างล่างคลิปนี้ได้เลยนะสำหรับวันนี้เนี่ยผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.